จากผลกระทบของวิกฤตการเมืองที่ผ่านมานะครับก็ทำให้มีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจของเราอาจจะชะลอตัวลงไปบ้างนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาตินี้ รอความเชื่อมั่นกลับมานะฮะประกอบกับการแนวโน้มการส่งออกที่กำลังขยายตัวก็เกิดสะดุดหยุดลงนะครับแม้เราคงจะรอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่เฉยกันไม่ได้นะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับเพื่อติดตามการผลักดันแล้วก็เพิ่มโอกาสให้แก่การส่งออกของไทยนะครับมาพบกับท่านอธิบดีศรีรัตน์รัฐปานะอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านศรีรัตน์สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นอยากถามท่านศรีรัตน์ถึงภาพรวมด้านการส่งออกของไทยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกว่าชัดเจนค่ะว่าเรากำลัง
ครับ
ส่งออกได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ในเดือนพฤษภาเนี่ย เรียกว่าการส่งออกมีการขยายตัวสูงสุดในรอบ 17 เดือนที่ผ่านมานะคะ
โอ้ครับ
สูงถึง 45.2% เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะ
โอ้
อืม
ตัวเลขก็เป็นที่น่าพอใจคือ 16,556 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ แสดงว่าอย่างนี้เรื่องของวิกฤตการเมืองที่ผ่านมาไม่ได้กระทบเลยหรือเปล่าคะ
ยังการส่งผลกระทบต่อการส่งออกนั้นเรียกว่ายังไม่ชัดเจนยังน้อยนะคะแต่ว่าที่เราได้
อืม
สอบถามนะคะ ลูกค้าของเราในต่างประเทศเรามีสำนักงานในต่างประเทศเนี่ย65 แห่งทั่วโลกกระทรวงพาณิชย์มีอยู่นะคะ
ครับ ครับ
เราก็ได้สอบถาม นักธุรกิจต่างชาติในทุกภูมิภาคเนี่ยโดยสรุปก็คือผลกระทบเรียกว่าน้อยเขายังมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกที่น่าเชื่อถือนะคะ
อืม
แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ความเชื่อมั่นเริ่มคลอนแคลนบ้าง
อ๋อครับ
อ๋อ
เราก็ต้องเข้าไปคุยเข้าไปให้ข้อมูล
ค่ะ
ครับ
ชี้แจงต่างๆค่ะ
ค่ะอย่างในภาคที่ไม่กระทบเลยเป็นการส่งออกประเภทไหนยังไงคะ
ที่ไม่กระทบเลยเนี่ยเราจะพูดอย่างนั้น 100% ไม่ได้เพราะอันนี้อยู่ที่จิตใจของฝ่ายลูกค้าเราเองนะคะแต่ว่าเราประเมินว่าก็มีบ้างที่ความรู้สึกคลอนแคลน
อืม เออ ค่ะ
ครับ
เราก็คิดว่าจำเป็นที่เราต้องสร้างความเชื่อมั่นกลับมาให้เต็มที่เต็มร้อยนะคะ
ครับ ครับ ครับอย่างนี้ท่านมีกลยุทธ์อะไรที่จะมา อะไรนะสกัดจุดด้อยต่างๆเหล่านี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกลยุทธ์ของเรามีหลายด้านนะคะด้านหนึ่งคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยืนยาวนะคะที่เราเรียกว่า customer relation management ก็เหมือนกับในภาคธุรกิจอันนี้ทางกระทรวงก็ต้องอาศัยกลยุทธ์ในเชิงธุรกิจเข้ามาช่วยนะคะ
อ๋อ ครับ เรียก CRM นะฮะ CRM
ค่ะ CRM ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในกรณีสถานการณ์ที่เป็นปกติเนี่ยก็ต้องใช้อยู่แล้วนะคะ สำนักงานเราในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีการไปพบปะลูกค้าเราเป็นประจำ
ครับ
รวมทั้งลูกค้ารายใหม่ๆที่เราจะไปหาเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในกิจวัตรการทำงานของสำนักงานพาณิชย์ในต่างประเทศทุกแห่งที่ต้องรายงานเข้ามาเป็นประจำนะคะอย่างน้อย
ครับครับ ครับ
1-3 ราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนกลางเนี่ยก็คือกระทรวงพาณิชย์เราก็คิดว่าเรื่องนี้ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะแต่อีกอย่างที่ขอเรียนก็คือว่าไม่ใช่เรื่องของวิกฤตการเมืองในประเทศอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
มีสองด้านนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับสู่ภาวะปกติ
ค่ะ
ที่เราเห็นการฟื้นตัวนั้นเนี่ยในตลาดหลักๆยังค่อนข้างจะเปราะบางนะคะแล้วก็ส่งผลต่อ
อืม
ผลกระทบต่อออเดอร์นะคะที่จะสั่งซื้อสินค้า
อืม ค่ะ
ผลกระทบต่อราคานะคะคือเขาลด พยายามที่จะประหยัดการใช้จ่ายนะคะก็มีการต่อรองราคาค่อนข้างสูงการแข่งขันสูงการกีดกันการค้าในตลาดต่างๆก็ไม่ได้ลดลง
จะต่อรองราคากับเราเออ ค่ะ อืม ตลาดหลักๆที่ท่านอธิบดีพูดถึงนี่คืออย่างเช่นแถบพวก
เป็นตลาดอย่างสหรัฐนะคะยุโรป
ยุโรป อืม ค่ะ
แล้วก็ญี่ปุ่นอันนี้ตลาดหลักนะคะแต่ว่าตอนนี้จริงๆแล้วประเทศจีนเนี่ยเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยละ
เออ ค่ะ
อื
อืม
ม
ตั้งแต่ปีนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ที่เราได้เห็นชัดเจน
ครับ
เออรวมไปถึงตลาดใหม่ๆเราก็ต้องมองหาด้วย
ตลาดใหม่ๆเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องเข้าไป
เออ ค่ะ
ทำให้แข็งแรงนะคะพื้นฐานสำหรับการทำธุรกิจของประเทศไทย
ครับ เห็นตอนหลัง ไปลุยแอฟริกาด้วยนะผมเห็นนะไปลุย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แอฟริกาครับ
คือตลาดใหม่ๆเรามองเห็นชาวบ้านเขาก็มองเห็นเหมือนกันต่างคนต่างก็แย่งชิงตลาดใหม่โอ้ยอันนี้แสดงว่าจะต้องมีโครงการหรือมีอะไรที่มันดึงดูดให้มันน่าสนใจมากกว่าที่อื่นเขาไหมคะ
แน่นอนค่ะในฐานะที่กรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเรามีภารกิจนะคะไม่ใช่แค่การผลักดันการส่งออกอย่างเดียวเราทำในรูปของภาพรวมของการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
ทุกอย่างที่โยงใยกับการค้าระหว่างประเทศนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นงานที่เราต้องทำนะคะเรื่องของการลดต้นทุนนะคะด้านการบริหารจัดการด้านโลจิสติก
อ่า
เรื่องของ การลงทุนที่เกี่ยวโยงกับการค้าเพราะนักลงทุนก็จำเป็นต้อง
ค่ะ
sourcing สินค้านะคะ
อืม
หรือเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมีส่วนช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นที่มาของเนี่ยนะครับที่กำลังเห็นภาพอยู่ด้านหลังนี่นะฮะ
อืม
Thailand Best Friend นะฮะ 2010 นะครับอยากถามท่านทิบดีถึงแนวคิดแล้วก็รูปแบบแล้วก็เป้าหมายของโครงการ Thailand Best Friend นี้สักเล็กน้อยครับ
แนวคิดเรื่องนี้ก็อย่างที่ได้เรียนนะคะเรื่องของการดูแลลูกค้ารักษาลูกค้า
ครับ ครับ
แล้วก็เราเนี่ยจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นปีที่2นะคะปีที่แล้วเนี่ยเป็นนำร่อง
อ่า ค่ะ
จำนวนลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยประมาณ50กว่ารายแต่ปีนี้เนี่ยเราขยายเพิ่มนะคะเพราะเห็นความจำเป็นว่าจากการที่เกิดเหตุไม่สงบในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จำเป็นที่เราต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเรื่อง งานนี้เนี่ยถือเป็นงานแรกงานใหญ่งานแรกระดับชาตินะคะที่เรามีชาวต่างชาตินักธุรกิจระดับท็อป
อืม
ของ ภูมิภาคต่างๆเนี่ยเข้ามาในประเทศนะคะ
อืม
จำนวนเนี่ยประมาณ148ราย
อืม
นะคะแล้วก็บวกกับผู้ติดตามเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งสิ้นประมาณ 20 รายนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เราก็เชิญผู้ส่งออกนะคะที่เป็นระดับท็อปของประเทศเนี่ยก็เข้ามาร่วมในโครงการนี้ด้วยค่ะ
อืม
จะมีการมาพบปะหรือทำอะไรกันในงานคะ
เราเนี่ยเชิญเข้ามาเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าดูแลลูกค้านะคะสร้างความประทับใจ
อ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่าเขามาเห็น ประเทศไทยได้เห็น ธุรกิจการค้าการผลิตนะคะก็จะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเป็นการเขาเรียกว่า พยายามรักษาไว้นะคะ
ค่ะ
เราจะไม่ทำให้เขาเครียดในการเดินทางมาไม่ใช่เรื่องงาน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 
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่เขาจะมีความรู้สึกสบายๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าอยากมาประเทศไทยอยากซื้อขายกับประเทศไทยอย่าง
ค่ะ อืม
ต่อเนื่องยั่งยืนค่ะ
ครับ
มี